สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งหรือว่าถอดเปลี่ยนกระจกหน้าของตัวหมวกรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น DADDY SCORPION นะครับผมซึ่งจะเป็นหมวก Adventure ที่ยกคางได้นะครับตัวนี้เป็นสองชั้น เห็นผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง อ่าได้ละโอเคจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เลยวิธีการถอดกระจกหน้าออกเนี่ยคือเราจะต้องขันน็อตออกนะครับตัวนี้จะเป็นชุดยึดแบบที่เป็นน็อตนะครับ ต่อเลยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นแบบตัวน็อตนะครับผมโดยตัวนี้ผมจะใช้เป็นไขควงแบนนะครับผมในการช่วยถอดเจ้ากระจกหน้าตัวนี้ออกมาวิธีการนะครับผมอย่างแรกเลยให้เราทำการขันน็อตตรงนี้ออกทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ผมก็ขันน็อตออกมา แนะนำว่าให้ทำในที่ที่มันสะดวกนะครับผมเช่นบนโต๊ะหรือว่าอะไรพวกนี้เวลาตกอย่าให้น็อตหายเด็ดขาดนะครับตัวนี้เป็นน็อตด้านข้างผมถอดออกมานะ เห็นไหมตัวแก้มก็จะหลุดออกมา เห็นไหมครับ แล้วเราก็ขันไป นี่คือน็อตตัวที่สองนะครับผม ซึ่งพอถอดออกมาเราก็ถอดแก๊ปออกมาได้ นี่คือเราถอดแก๊ปออกมาแล้ว นะครับต่อไปวิธีการถอดกระจกหน้านะครับผมซึ่งตัวด้านในมันจะมีตัวเป็นน็อตเป็นตัวน็อตเกลียวยึดอยู่ด้านในเห็นไหมครับผมซึ่งเราจะต้องใช้ไขควงแบนขันตัวน็อตตัวนี้ออกมาด้วย จะขันให้ดูนะ ออกมาแล้วอันนี้ตัวคือแหวนยึดมันนะครับผมที่ผมขันออกมาเราจะต้องใช้ไขควงแบนนะครับผมไขควงแบนในการขันออกมา อย่าให้หายนะครับเก็บสลักนี้ไว้ทั้งชุดเลย เสร็จแล้วให้เรามาถอดตรงหู เห็นไหมครับตัวหูมันจะไม่มีอะไรยึดเลยนะตัวกระจกมันจะถอดออกมาได้ นี่นะครับตรงหูระวังนะครับผมอย่าให้มันหลุดออกมานะครับผมอย่าให้มันหลุดออกมาแล้วหายเป็นชิ้นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบาก ตัวนี้เดี๋ยวผมก็คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะผมจะทำการ ขันกลับคืนเพื่อเซฟตัวอะไรด้านในมันไม่ให้มันหลุดออกมาผมขันปิดไปก่อน อีกข้างหนึ่งนะครับเราก็จะทำเหมือนกัน ใช้น็อตนะครับขันตัวนี้ออกมา อ่ะมันหลุดออกมานะครับ จะมีจะมีตัวพลาสติกสีดำแล้วก็ตัวน็อตที่เป็นแหวนแบบนี้นะครับ ใส่ไว้ก่อน แล้วเราก็แค่ถอดกระจกออกมา เห็นไหมตัวกระจกก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ตัวเดิมติดหมวกจะเป็นสีใสนะครับผม ผมจะให้ดูนี่อ่านี่นะครับผมตัวหูประกบตัวนี้เขาเรียกหูประกบหูประกบมันวิธีการวางสมมติถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาใช่ไหมครับผมด้านในมันจะมีตัวคางก่อนตัวที่เป็นส่วนคางของมันนะเป็นพลาสติกแบบนี้วางซ้อนลงไปนะครับมันจะมีพลาสติกสีดำด้านในอันนึงนี่นะครับ นี่เดี๋ยว อ่าตัวนี้ตัวสีดำด้านในนะครับเอาวางลงลงไปก่อน อ่า เสร็จแล้วขยับให้มันลงล็อกมันนะครับนี่ลงล็อกแบบนี้ เราจะรู้ได้ไงมันลงล็อกมันจะได้มันจะขยับขยับไม่ได้ขยับลงไม่ได้ตัวนี้แสดงมันล็อกละมันจะมีตัวน็อตที่ด้านในอันนี้กดลงไปประกบแล้วเอาหูประกบตัวนี้วางซ้อนลงไปอีกทีนึง นี่นะครับเดี๋ยวนะมันจะมีมันจะมีตัวสอดสอดตรงนี้นะสอดตรงนี้สลักเห็นไหมครับจะเป็นสลักตรงนี้นะเราเอามาสอดไว้ตรงนี้เห็นไหมด้านใต้ตรงนี้เสียบสลักสอดเข้าไป นี่ เสร็จแล้วผมจะทำการติดตั้งกระจกสีดำนี้เข้าไปนะครับผมเป็นสีดำ ตัวชิวดำมันจะติดยากเพราะว่าเราเราจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นเหมือนไอ้ตัวไอ้ตัวสีใสเนี่ยสีใสคือเราเราเห็นว่าเราจะต้องเอาเอาสลักเอาสลักไปวางไว้ตรงร่องตรงนี้ ตรงร่องนี้เราจะเห็นเนี่ย เนี่ยคือเราจะเห็นแล้วเราจะใส่ได้แต่ถ้าเป็นชิวสีดำคือมันจะยากนิดคือเราจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นไอ้ตัวสลักฐานของมันดังนั้นต้องค่อยๆใส่นะครับ นี่ใส่ใส่ตรงล็อกนะใส่ตรงล็อกพอเราวางภาพลงไปให้วงกลมให้วงกลมตรงนี้มันตรงกับรูนะครับผมแล้วค่อยๆขยับยกขึ้นยกลงโดยที่เรากดเอาไว้นะครับถ้ายกขึ้นยกลงได้ปกติเราถึงจะใช้น็อตขันเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่ง นี่เราก็ยังไม่ต้องขันให้ตึงมือนะครับขันแค่หลวมๆดูก่อนเพราะว่าเราจะต้องพลิกกลับมาใส่อีกข้างหนึ่งวิธีการเดียวกันก็คือเดิมครับพอดีที่ผมยึดเอาไว้เนาะผมก็ทำการขันออกมา อย่างนี้นะครับนี่ ลักษณะเดิมเลยครับผมผมจะเล็งตัวกลมๆนะครับให้มันอยู่ตรงกลาง ยกขึ้นยกลงเพื่อหาองศามันให้มันใส่ได้พอดี ดูนะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะดังกลับล็อกแล้วตอนนี้มันเข้าไปอยู่ตรงกลางรูพอดี พยายามเช็คนะครับผมว่าตรงขาล็อกมันเข้าตรงร่องหรือเปล่าตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีสลักขาล็อกอยู่สามขาหนึ่งสองแล้วก็สามถ้าเราไม่เช็คเนี่ยแล้วเราเวลาเราขันน็อตไปแล้วแล้วเวลาเรายกเนี่ยมันจะทำให้ตัวสลักขามันหักนะครับ นี่ใช่ไหมอันนี้ผมเช็คละคือแน่แล้วคือลงตรงรูทุกอย่าง ผมก็ขันน็อต ติดลงไป เสร็จแล้วเราจะ test ในการยกขึ้นยกลงนะครับ นี่ใช้ได้ปกตินี่นะครับ นี่ พอเรา test เสร็จแล้วโอเคเราก็ขันให้มันตึงมือให้มันแน่นหน่อยนึงเพราะว่ากันมันหลวมเวลาที่เรายกชิวขึ้นยกชิวลง ใส่ยากจริงๆคือวิธีการเยอะและอย่างคือต้องใช้ไขควงช่วยด้วยนี่นะครับผมจะติดในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาน็อตขันยึดเข้าไปเหมือนเดิม อีกข้างหนึ่งใช้วิธีการเดียวกันนะครับผมเสียบตรงขาล็อก ตรงด้านล่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับนะเห็นไหมเนี่ยอ่ะนี่ผมให้ดูแบบนี้แล้วกันผมก็มองกล้องไม่ค่อยเห็นถ้ามองกล้องผมจะไม่ค่อยเห็นเลย เสียบแต่ว่าถ้าติดแก๊ปมันจะง่ายละติดเนี้ยคือไม่ค่อยยุ่งยากจะยุ่งยากตรงชิวมากกว่ายิ่งถ้าติดชิวทึบคือเราจะไม่เห็นขาล็อกมัน แต่ถ้าเป็นชิวใสก็ติดง่ายขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็ขันน็อต ใส่ลงไป แล้วก็หมุนเนี้ย เนี่ย นี่ อย่างนี้นะครับนี่สีของชิวดำก็จะประมาณนี้เลยผมให้ดูแบบส่องไฟดูอ่านี่นะผมส่องไฟนะความทึบมันจะทึบมากสีดำนี้นะความโปร่งแสงแทบจะไม่มีความโปร่งเลย เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูแล้วก็อ่าให้ดูความทึบของชิวตัวนี้อีกแต่ผมพอดีผมก็ลืมผมมันใส่ไปก่อนนี่ก็คือวิธีการติดตั้งชิวถอดแก๊ปถอดชิวของหมวก Daddy รุ่น Scorpion นะครับผมขอบคุณครับมันจะเป็นชิวสีดำนะครับผมดำเข้มเลยนี่นะครับ ของตัว DADDY SCORPION หมวก Adventure ยกคาง ความทึบแสงของหลอดไฟนะ นี่ประมาณนี้นะครับความทึบของมัน ถ้ามองจากด้านในออกมาข้างนอกจะให้ดูลักษณะแบบนี้อ่ะจะเห็นประมาณนี้ขออนุญาตนะครับผมยกกล้องขึ้นนิดนึง นี่นะ กล้องแสงโอเคไหมดูนะครับ นี่ ก็จะเห็นประมาณนี้เลย ค่อนข้างทึบอยู่ครับเท่าที่ผมลองสังเกตดู ความทึบก็จะประมาณนี้นะ